เปิ้ลทำไมเปิ้ลเงียบไป
ไม่ได้เงียบ ฉันแค่เงียบๆใช่ฉันแค่เงียบๆโอ้ยอยากเล่นกับไอ้แก้มอยากคุยกับไอ้แก้มก็ได้
ฉันแค่เงียบเงียบ
อะไรก็ได้อยากคุยกับมันไอ้เหี่ยว
โอ้ย
อยากคุยกับไอ้เหี่ยวอ่ะ
จบละ เสียงไมค์เขาดังไปปะวะ
อ๋อไอ้แก้ว ก็แกสูงเท่าไหร่กันเนี่ย
ฉันเหรอฉันเตี้ยแล้วอย่าถามฉันเลย
เท่าไหร่ไอ้แก้ม160กว่าๆไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกันไอ้ทอมบอก
อืม ฉันเอาง่ายๆถ้าฉันเตี้ยกว่าแฟนฉันอีก
แกเท่าไหร่
แฟนฉันสูงเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้
หรอแกเท่าไหร่บอกฉันมาสิ
ฉันสูง
แกเท่าไหร่ล่ะ
167 168อะ ประมาณนั้นอะ
เออ โอ้67 68แล้ว
ใช่
เตี้ยกว่าฉัน2 เซนเอง
เตี้ยกว่าฉัน2 เซนฉันอยากสูงอีกอะแกฉันเตี้ยมาก
ฉัน 170 เอง
ฉันเตี้ยมากฉันอยากสูงอีก แล้วฉันหาคนไม่เจอคนแม่งอยู่ไหนกันน่ะ
170 แฟนเขา 172
แฟนนี่ใครเหรอ
ใช่นี่แหนมนะใช่
แฟนนี่ใครเหรอ อุ้ย
ฮะ
ไม่นะฉันเดินโง่ไปให้มันฆ่า
อะไร
โอ้
แกไปไหน อะมันบั๊กแล้วมี คนมากระจกเว้ยแอซินทุบแน่ๆเลย
ฮะ
มันมีคนบั๊กแล้วแม่งมาทุบกระจกอ่ะ
อันนี้อยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย
จริงๆตรงหน้าล็อบบี้อ่ะ เสกสินนะเด็ก
อ๋อ
แต่ก่อนเล่นเสกสินบ่อยๆแต่นี้นี่ไม่ค่อยได้เล่นละ เล่นบ่อยเฉพาะตอนซ้อมทีแบบ คือแบบเล่นทั้งวันเลยเอาจริงๆนะตอนซ้อม
อืม เดี๋ยวเปิ้ลก็จะรู้เขาทำ <laughs> เขาอะชอบอัดคลิปตอนเปิ้ลแบบ บ่นเนอะ
เป็นบ่น หนักโอ้ แก แล้วถ้าเขาบ่น
สตีฟเป็น
แล้วมันหลุด
สตีฟเป็นต่อหน้าเลย
มันเคยมีนะเขาเล่นกับไอ้เด็กนั่นมันไม่บอกเขาว่าอาร์ตคิว
ไอ้นี่ปะวะ ไอ้นี่เป็นปะวะ
เขาเคยได้ยินเขาเคยหลุดนะ
ไม่ใช่ โอ้ย เฮ้ย ใครเป็นวะ
โอ้เดี๋ยวมานะ
โอเคได้ได้ได้ ทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไหม เฮ้ยนี่สตีฟเหรอ สตีฟนี่เหรอ <laughs> สตีฟตัวนี้ปะวะ เฮ้ย สตีฟกับอเล็ก เออ ดีมาก โอ้โอ้โอ้ยแหลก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  เนี่ย โอ้ยได้เป็น murder อีกแล้ว murder ตัวเดียว โห ทำเหมือนฉันเล่นอมองอยู่เลยวะ ฉันเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย ตัวธนูอยู่ไหนอะ หาธนูแป๊บ ไอตัวธนูมันอยู่ไหน เฮ้ยด่านนี้มันมี murder กี่ตัววะเนี่ย ตัวเดียวนี่ เอ้าหายไปไหนแล้ววะ มันเดินวนอะ คิดว่าแพนจะฆ่าได้หมดไหม ไปอยู่ซ่อนตรงนี้เดี๋ยวโอ้โถเอ้ย ไม่เนียนพอว่ะ